วันนี้นะคะเราก็จะพามาทำเมนูต้มยำกุ้งนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือกุ้งค่ะ แล้วก็ตามด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ เป็นเครื่องต้มยำนะคะ หอมแดงค่ะ อันนี้มะเขือเทศเราก็จะเอาไว้ใส่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เพิ่มเห็ดเข้าไปนะคะ ของทางเราเลือกเป็นเห็ดนางฟ้านะคะ ดอกไหนที่มันใหญ่เกินไปเดี๋ยวเราจะมาแกะเห็ดนางฟ้ากันนะคะ ตัวช่วยเป็น เป็นคานอก้อนต้มยำด้วยนะคะทุกคน เอาง่ายๆใครที่ทำกับข้าวไม่เก่งนะคะ รสชาติไม่ค่อยอร่อยนะคะ ก็มีตัวช่วยค่ะ คานอต้มยำกุ้งค่ะ คานอต้มยำเห็ดนี่ก็ซื้อมายี่สิบบาทนะคะ อย่างบุนี่ ปะล่องปะแล่ง อันเล็กอันน้อย เราก็ดูอีกทีนึงนะคะ อันนี้มัน อันไหนเสียก็ทิ้งบางคนก็ใส่ทั้งอันเลยนะคะ แต่ว่าแล้วแต่คนชอบ ชอบทำแบบไหน นี่นะคะ มาเป็นพวงเลย มันก็ทำต้มยำให้เด็กน้อยนะคะ รสชาติก็จะไม่ ไม่ต้องเอาเผ็ดมากนะคะ เพราะเด็ก เด็กกิน เด็กทาน เป็นอาหารมื้อเย็นนี้ ถ้าเราได้เห็ดแล้วเราก็ อันนี้เห็ดค่ะที่เราแกะแล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะมีมะขามนะคะ เอามาละลายเป็นน้ำมะขามเปียกนะคะ ไว้ใส่ในต้มยำ ตะไคร้ที่เราซื้อมาเป็นต้นนี้นะคะ แล้วก็มาหั่นออก หั่นตูดมันออก หั่นตูดมันออก หั่นตูดมันออกนะคะ ตะไคร้นี่ก็ช่วยดับกลิ่นคาวของ ของอาหาร กลิ่นคาวของเนื้อสัตว์ที่เราจะใส่ลงไปในต้มยำได้นะคะ แล้วแต่ว่าใครจะทำแบบไหนนะ อันนี้ของสูตรเราก็จะหั่นเฉียงๆหน่อย เอาสักประมาณสามท่อนพอ ที่เหลือเราทิ้ง ตะไคร้หอมอยู่แล้ว เสร็จแล้วก็แช่ลงไปในน้ำเลยค่ะ ต่อไปข่า หั่นลงไปนะคะ หั่นไม่ต้องหนามากนะคะ สำหรับข่า นี่นะคะ ได้เป็นประมาณแบบนี้ แล้วก็เอาแช่น้ำไว้ คือที่เราจะเตรียมลงหม้อนั่นเองค่ะ หอมแดง แกะเปลือกมันนะคะ ถ้ากลัวโดนมือก็เอาลงกับเขียงค่ะ แล้วก็เฉียงมีดเข้านิดหน่อยนะคะ แล้วลงน้ำหนักมือเบาๆที่ปลายมีดค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้หอมแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จุ่มไว้ในน้ำก่อนนะคะ เวลาหั่นหอม ก็ระวังจะแสบตาได้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จุ่มน้ำแช่น้ำไว้นะคะ ให้โคลนออก ใบมะกรูดก็ต้องล้างให้สะอาดนะคะทุกคน ใบมะกรูดล้างให้สะอาด เพราะว่าของพวกนี้คือเราจะกินเอาเข้าปากนะคะ เราต้องทำให้มันดีนะคะ มะเขือเทศเรายังไม่หั่น เดี๋ยวเรารอหั่นตอนที่เราจะใช้ ต่อไปเป็นพริกค่ะ แกะ แกะออก ถือว่าเป็น อี พี แรกเลยมั้ง ที่จะทำอาหาร ที่จะทำอาหารเอง คือเด็กๆบอกว่าแม่หนูอยากกินต้มยำกุ้ง ไอเราก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องทำกับข้าว ก็เลยต้องมีตัวช่วยเป็นคานอ เป็นคานอก้อน พริกอะเรามาหั่นออกสักหน่อยนึงนะคะ เพื่อให้ข้างในมันแตกเม็ด ทุบๆหน่อยก็ได้ค่ะ ทุบๆตีๆหน่อยก็ได้ค่ะ แล้วแต่บางๆ เสร็จแล้วเราก็กองไว้ข้างๆ เพราะว่ากุ้ง กุ้งเราใส่ได้เลย เราก็ล้างทำความสะอาดใส่ได้เลย ใครจะปอกกุ้งก็ได้นะคะ ระหว่างที่เรารอ เรารอ รอกระทะนะคะ เราก็มาแกะกุ้งออกค่ะ อย่างหนวดกุ้งถ้ามันยาวเกินไปนะคะทุกคน ก็ตัดออก ตัดออกให้มันพอดีกัน แบบนี้นะคะ มันก็จะไม่ ไม่รกรุงรังนะคะ ขามันถ้าเป็น ถ้าบ้านที่ไม่กินขาอยู่แล้วอ่ะ ก็แกะออกทิ้งได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้กุ้งแบบนี้นะคะ จะเป็นกุ้งที่เราจะเตรียมไว้กินต้มยำกุ้งกัน อันไหนมีขาเราก็เอาออก ก็เห็ดหมดไปยี่สิบบาทนะคะ ถุงละยี่สิบบาท ก็ได้เห็ดมาหนึ่งจาน แบบนี้นะคะ แล้วก็กุ้ง กุ้งที่เราซื้อวันนี้เราก็ใช้งบประมาณไปอยู่ที่ เจ็ดสิบบาทนะคะ หกสิบกว่าบาท
หกร้อย
หกสิบกว่าบาทเราก็ได้กุ้งมาสอง สี่ หก เจ็ด เกือบเกือบตัวละสิบบาทค่ะ เฉลี่ยนะคะ แล้วแต่ขนาดแล้วแต่ ราคาตลาดนะ ที่นั้นๆนะคะ นี่เราซื้อจากตลาดหมดไปเจ็ดสิบบาท เห็ดยี่สิบเป็นเก้าสิบแล้ว ส่วน พวก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเครื่องต้มเครื่องต้มยำคือเรามีอยู่แล้ว รอบนี้ก็เลยไม่ต้องซื้อค่ะ ถ้าซื้อก็ตีไปเลยค่ะ ประมาณ ประมาณสิบบาท เพราะว่ามันไม่ได้ใช้หมดกำ เอามาหารกันก็น่าจะประมาณนั้น ต่อไปนะคะ เราจะ ละลายมะขาม ละลายมะขาม เอาน้ำมะขามนะคะ หรือเราจะใช้น้ำมะขามสำเร็จรูปก็ได้ค่ะ ด้วยความที่ว่ามันแกะยากยุ่งยากนะคะ ก็เลยตัดปัญหา หั่นเอาเลยค่ะ หั่นเอาเลยค่ะ ก็จะสั่นหน่อยนะคะ เพราะว่าโต๊ะมันเคลื่อน เราก็ยังเหลือเก็บไว้ใช้ในรอบต่อไปได้อีกนะคะ ปิดปากถุงให้สนิทนะคะ แล้วก็ มัดยางให้เรียบร้อย แช่ไว้ในตู้เย็นก็ได้นะคะ มะขามที่เราจะใช้นะคะ เราก็ ดึงก้านออกพอประมาณ แล้วก็ใส่ในภาชนะเปล่าที่เราเตรียมไว้ ตามด้วยน้ำอุ่นหรือน้ำสะอาดนะคะ เหยาะไปทีละนิดก่อนค่ะ ใช้ช้อนหรือทัพพีนะคะ คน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  คนคนไปนะคะ แล้วตอนนี้เราก็กำลังตั้งหม้อนะคะ ตั้งหม้อให้น้ำเดือดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปทำต้มยำกุ้งกันค่ะถ้าล้างมือให้สะอาดแล้วก็ใช้มือก็ได้นะคะ ช่วย ช่วยบีบเอาเนื้อของมะขามออกมานะคะ เล็บต้องไม่ยาวนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแหล่งของเชื้อโรคนะคะ เราต้องทำความสะอาดมือให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เห็นไหมคะทุกคน เพราะว่าเราทำไปสักระยะหนึ่งนะคะ ก็จะมีน้ำจากเนื้อมะขามนะคะ ออกมาค่ะ แบบนี้ค่ะก็เอาจนเราพอใจนะคะ น้ำมะขามนี้ก็จะมีรสชาติเปรี้ยวนะคะ ให้รสชาติที่เปรี้ยวแล้วก็กลมกล่อม ต้มยำก็ควรจะเป็นมีเปรี้ยวนิดๆนะคะ มีเปรี้ยวติดนิดๆนะคะนี่นะคะเราก็ใช้หม้อ หม้อเก่าของเรานะคะ ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ เอามาใส่น้ำสะอาดต้มนะคะ แล้วก็รอเดือดค่ะ คนอร์ต้มยำก้อน ต้มยำก้อน ตัวนี้นะคะ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่คนอร์ลงไป แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่เราเตรียมไว้ค่ะ ลงหม้อเป็นเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะก็กุ้งที่เราเตรียมไว้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะไปปรุงรสกันต่อนะคะ เป็นไงคะ หลังจากที่เราปรุงรสเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ถ้ากุ้งสุกแล้วนะคะ ทุกคนก็จะมีตัวส้มๆแบบนี้นะคะว้าว พอสุกได้ที่ต้องการแล้วนะคะ เราก็นำเห็ดลงเป็นรายการสุดท้ายค่ะ นี่นะคะ เราก็อาจจะโรยหน้าด้วยผักชี ให้สวยงามนะคะ จบคลิปแล้วค่ะ